สวัสดีครับพบกับเดิน สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะถ้าพูดถึงรถมือสองที่ราคาแข็งที่สุดนี่แน่นอนฮะว่ารุ่นหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่าราคาดีราคาแข็งมากๆนะแต่เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันหก Toyota Fortuner Diesel ตัวท็อป สามจุดศูนย์ วี Auto โฟร์ Wheel Drive ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะฮะ สุดยอดรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะในสไตล์ PPV ที่ได้รับการยอมรับในท้องตลาดว่าราคามือสองนี่แข็งที่สุดแล้วนะในบรรดารถมือสองด้วยกันฮะ วันนี้ฮะเป็นโฉมแรกก็จริง แต่บอกเลยว่าไมล์น้อยจริงๆฮะกับคันนี้เลย สองพันหก Toyota Fortuner โฉมแรก ดีเซลตัวท็อปฮะ สามจุดศูนย์ วี Auto โฟร์ Wheel Drive ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรอ่าเป็นรถบ้านสามมือนะฮะผู้ชายทั้งสามท่านเลยดูแลรถดีทั้งสามท่านด้วยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะอายุรถนี่สิบหกปีกว่าๆเข้าไปแล้วนะแต่ต้องบอกว่าไมล์นี่ไมล์แท้แน่นอนเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนี้เลยนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะว่าใสขนาดไหนนะกระจังหน้าที่เห็นเนี่ยคือเจ้าของเดิมแปลงมานะครับ ไม่ได้ชนอะไรนะแต่แปลงเพื่อความสวยงามนะซึ่งรุ่นนี้มันใส่กันได้แหละนะเขาแปลงมาเป็นตัวหน้ายักษ์นะฮะเป็นตัว minor change นะเพราะฉะนั้นกระจังหน้าก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นเป็นตัวหน้ายักษ์นะครับโลโก้ยังสวยเหมือนเดิมอ่ะไฟหน้าก็เปลี่ยนแน่นอนนะจากตัวแรกก็เปลี่ยนเป็นหน้ายักษ์มาเลยนะก็ขอบคุณมากฮะทำออกมาก็ทำได้ลงตัวสวยงามเรียบร้อยดีโคมไฟหน้านะโปรเจคเตอร์นะโคมไฟยังใสยังสวยเลยมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับสองฝั่งเรียบร้อยเลยแต่แน่นอนฮะอายุรถสิบหกปีกว่าๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีเก็บสีมาบ้างตามกาลเวลานะครับสีสันที่เห็นนี้คือเป็นเจ้าของเดิมเขาให้มาเลยนะครับเรามาก็ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวออกมาก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะสำหรับฝากระโปรงก็ดูแล้วโดยรวมใช้ได้มีสะเก็ดหินบ้างเบาๆแต่ดูแล้วถือว่ายังสวยยังใสปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยออกแดดนี่เงางามสวยงามมากๆนะฮะ ขอไปก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามอายุกันชนอะไรนี่ก็เรียบร้อยเลยนะฮะสีสันเขาให้มาจัดว่าพร้อมเลย ล้างขึ้นมานี่เรียบร้อยพร้อมขายได้เลยอ้าวด้านล่างมุดกันหน่อยฮะมา ช่วงล่างด้านหน้าล่ะเป็นไงก็ยังสวยนะครับโดยรวมถือว่ายังสวยสมบูรณ์มากๆไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะ ถ้ารวมแถบขวานะครับสีสันที่เจ้าของเดิมให้มานะครับแถบนี้ก็สวยใสเนียนดูดีนะครับ แต่เขาก็ต้องมีเก็บสีมาบ้างนะเพราะสิบหกปีแล้วจะไม่มีริ้วรอยเลยก็คงจะยากนะครับอ่ะทำขึ้นมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับเคาะไปยังบางยังใสเสียงไพเราะเพราะพริ้งมีบันไดข้างให้ก็ของเดิมตามมาตรฐานโรงงานยังดูดีอยู่มือจับรุ่นนี้เป็นโครเมียมนะเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ขอบคุณมากมีกันขโมยแล้วก็เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราเรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะฮะก็ยังดูดีนะฮะอ่าหลังคาปีนกันหน่อยสิด้านบนจะมีตัวยึดแหลกหลังคามาให้นะฮะก็ตามสเปคเขาเลยหลังคาก็ยังสวยดูดีนะฮะค่อนข้างเรียบร้อยเคาะไปยังบางยังใสดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ อ่ะล้อแม็กกันต่อนะฮะล้อแม็กจริงๆไม่ใช่ลายนี้นะครับอันนี้เจ้าของเดิมก็เปลี่ยนมาให้เราเอาลายหน้าแชมป์มาลงให้เลยขอบคุณมากแม่เท่มากๆเป็นสีเทาเข้มนะครับเนื้อแม็กก็ยังสวยนะฮะล้อหน้าขวาก็ดูดีไม่มีอ่ามีก็เบาๆนิดเดียวดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไรที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยมากๆยางให้มาที่เบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นของ Goodyear นะครับปีอะไรปี สิบแปด นะ ปีอาจจะเก่านะแต่ดอกใช้ได้ฮะดอกยังเหลือเยอะก็ไปตามนี้เลยนะฮะดอกก็ถือว่ายังคมนะยังลึกใช้ได้ได้อีกสักปีหนึ่งสบายๆนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะล้อหลังได้อะไรเดี๋ยวดัมเบรกนะฮะโฉมแรกนี่หน้าดิสเบรกอย่างเดียวหลังจะเป็นดัมเบรกล้อแม็กเขาก็เปลี่ยนมานะเอาของตัวหน้าแชมป์มาลงก็สวยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่เส้นนะฮะปีเก่าจริงฮะแต่ดอกสวยครับดอกลึกมากเลย นะจะใช้ปีหรือสองปีผมว่าสบายๆนะก็ยังเหลือเยอะมากๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรนะฮะโครงสร้างหลักกันต่อครับสะโพกหลังขวาฮะดึงมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ อ่ะซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในก็ยังเดิมนะครับยังสวยยังดูดีเลยอยู่นะครับ เสากลางขวาครับเม็ดอาร์คสวยงาม อ่ะซอกประตูด้านในนะฮะก็โลโก้โตโยต้าคมๆน็อตด้านในเดิมๆไม่มีขยับอะไรหัวน็อตด้านในเดิมๆไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่คร บนะครับมาจัดว่าเดิมๆเลยนะครับ นะซอกประตูด้านในอะไรก็ยังสวยยังดูดีนะครับ อ่าด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังก็จะตามสเปคก็จะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับก็เรียบร้อยนะฮะเขาก็เก็บสีมาให้เราแล้วเรียบร้อยมีไฟเบรกให้ด้วยกระจกเดิมของ โตโยต้า พร้อมฟิล์มและไล่ฝ้าไฟท้ายโฉมแรกนะฮะด้านหลังเขาไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ ไฟท้ายด้านหลังมันเป็นตัวแรกปีศูนย์หกก็หน้าตาแบบนี้เลย นะครับซ้ายเรียบร้อยขวาเรียบร้อยกันชนก็สวยเนียนเรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์เพิ่มมาให้นะครับกันชนโอเคโดยรวมถือว่าเรียบร้อยมี ถลอกนิดเดียวอันนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติได้เลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะนิดหน่อยนะฝาโปร่งก็เรียบร้อยนะครับอ้าวมุดกันหน่อยมา ด้านหลังเป็นไงล้อไหลยังอยู่ดีนะครับเพลาล้อ แชสซีสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังรุ่นนี้ดูง่ายฮะสติกเกอร์อยู่ครบฮะ เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆนะฮะ ฝากระโปรงน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบนะตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับ อ่ะฝาท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยวนกลับมาดูแล้วกันนะฮะแถบซ้ายต่อเลยสีสันเจ้าของเดิมให้มานะครับเรียบร้อยมากๆคันนี้ดูแล้วล้างขึ้นมาก็พร้อมตั้งขายกันเลยนะครับดูแล้วสวยเนียนใสทั้งแถบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับบันดงบันไดอะไรให้มาเรียบร้อย ต่อไปก็ยังบางยังใสนะฮะกระจกข้างเป็นโครเมียมนะครับ มือจับก็เป็นโครเมียมมีใส่เบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้ขอบคุณมากแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับล้อแม็กครับอ่าเปลี่ยนจากลายเดิมโรงงานเป็นลายหน้าแชมป์มาให้ขอบคุณมากนะครับ หลังซ้ายก็สวยครับเรียบร้อยสมบูรณ์ดียางกู๊ดเยียร์ปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่เส้น นะแต่ดอกนี่เหลือเยอะมากนะครับดอกยังมาเต็มๆฮะยังคมยังลึกนะฮะใช้กันได้อีกปีสองปีอะได้สบายๆอ่ะแชสซีสวยงามนะฮะ ไม่มีสนงสนิมไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ล้อหน้าก็สวยครับเรียกว่าสี่ล้อสภาพสวยหมดเลยนะครับยางปี สองพันสิบแปด ของกู๊ดเยียร์นะ ดอกเหลือเยอะครับดอกยังเหลือเยอะมากดอกยังสวยยังเต็มนะฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรนะครับสะโพกหลังซ้ายกันต่อฮะเม็ดอาร์ค อยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในครับหัวน็อตด้านในเดิมๆไม่มีขยับตัวอักษรคมๆนะ นะด้านล่างตัวอักษรโตโยต้าคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์ค สวยงาามซอกประตูด้านในก็สวยใส นะครับเดิมๆภาษีต่อแล้วด้วยหมดอีกทีเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆนะครับ อ่ากระจกอาจจะเคยเปลี่ยนมาบ้างนะฮะก็อาจจะมีสะเก็ดหินอะไรมาบ้างก็เปลี่ยนมาแล้วไม่เป็นไรตามอายุนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปมาด้วยเครื่อง ดี โฟร์ ดี ดีเซล สามพัน เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับพวก Hilux Vigo นี่แหละครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าจับคู่กับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่ากลางๆนะฮะประมาณสิบเอ็ดโลลิตรก็ตามสไตล์รถใหญ่เครื่องใหญ่ก็ประมาณนี้แหละได้เรื่องของพละกำลังนะฮะไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรโอ้โหเป็นไปได้ฮะสิบหกปีกว่าไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับอ่ะโครงสร้างเดิมหมดนะฮะซอกในฝั่งขวาครับแก้มขวาตัว อาร์ นี่คมกริบเลยน็อตเดิมไม่มีขยับแก้มขวาก็น็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรเบ้าโช้คผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะฮะมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะด้านหลังก็แผ่นกันร้อนนี่ยังสวยเลยนะครับซับในด้านขวานี่แห้งสนิทนะครับตัวถังมองลงไปนะฮะก็สวยงามแห้งสนิทรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามคานขวาตัว อาร์ คมกริบเลยนะฮะแล้วก็รูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดคานหน้ารุ่นนี้จะต้องมีตัวเลขห้าหลักแบบนี้เลยนะฮะแล้วผิวพรรณต้องแห้งๆนะครับคานล่างมองลงไปยังสวยนะฮะเดิมๆสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบฝั่งซ้ายจะต้องมีตัว L อยู่ในวงกลมคมๆแบบนี้เลยนะฮะรูกลมคมกริบนะ เบ้าโช้คมองลงไปก็ยังสวยแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะเบ้าโช้คซ้ายขวานะฮะผิวพรรณแห้งสนิทรูกลมคมกริบแก้มซ้ายก็น็อตก็ยังเดิมๆนะฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ฝั่งนี้นี่นี่นี่แต่คล้ายๆกระบะนะฮะ นะผลิตและประกอบประเทศไทยนะครับผลิตตุลาคมสองพันหกนะฮะเลขเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับแล้วก็เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ วาย แซด ลงท้ายด้วย สี่หกเก้าหนึ่งหก นะครับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นนะฮะซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับตัว L คมๆฝาโปรงน็อตยังไม่เคยถอดเลยสุดยอดไหมล่ะสิบหกปีกว่าแล้วแผ่นกันร้อนสวยๆเดิมๆนะก็ใช้ได้นะตามกาลเวลาก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นเลยนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามฝาโปรงแท้สลักคำว่าโตโยต้าสติกเกอร์อยู่ครบเลยน็อตฝาโปรงไม่เคยถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียว สุดยอด <laughs> เดี๋ยวไปดูภายนอกโดยสารเอ้ยเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อน อ่าสิบหก ปีกว่าๆกับไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล โอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ไมล์แสนต้นไมล์แท้นะฮะ เดี๋ยวไปดูภายนอกโดยสารกันดีกว่า ได้เบาะหนังแท้สีครีม ที่เห็นนี้เป็นเนื้อเดิมจากโรงงานตั้งแต่ปี สองพันหก เลยนะครับ อาจจะมีเหี่ยวมีย่นก็ตามธรรมชาตินะ ไม่แปลก สิบหก ปีกว่า ดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด ส่วนใหญ่เพื่อนร่วมรุ่นนี่หุ้มหนังใหม่กันหมดแล้วนะ อันนี้ยังของเดิม แท้ๆ original เลยนะฮะ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ ปีกเบาะมีเหี่ยวมีย่นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่นให้นะครับ แผงข้างนะครับก็ยังสวยดูดีครับ มาด้วยพลาสติกสีครีมกับหนังเดิมจากโรงงานสีครีม ตรงนี้มีลอกๆบ้างตามกาลเวลาแต่พ่นได้เดี๋ยวพ่นให้นะครับ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มลามิน่ามาให้ก็ยังสวยดูดีขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยดูดี แผงด้านหลังก็ยังสวยนะครับมือจับมีถลอกบ้างก็เดี๋ยวพ่นให้ไม่เป็นไร ได้เบาะได้สภาพภายในนะฮะ ภายในได้ระดับนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ ส่วนใหญ่เพื่อนร่วมรุ่นหุ้มใหม่กันหมดแล้ว แต่ที่เห็นนี้เป็นของเดิมจากโรงงานตั้งแต่ สิบหก ปีกว่าที่แล้วนะ โดยรวมถือว่า ยังดูดีมากๆนะครับ ดูดีนะฮะ ถ้าเทียบกับอายุถือว่าสวยมากๆเลย แล้วก็เจ้าของเดิมแถมพรม ห้าดี มาให้เราด้วย ด้านหลังก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำนะฮะ อ่า พับตามสไตล์ PPV ก็คือพับแต่โฉมแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นสองขยักต้องดึงเอง จะไม่ได้เด้งอัตโนมัติเหมือนรถปัจจุบันนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวโทษ แอะแอะติดอะไรอ๋อขอโทษฝืดนิดนึงอ่ะก็ปีนขึ้นปีนลงสะดวกสบายเบาะแถวสามนี่ก็จะสวยเป็นพิเศษเพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับ รุ่นแรกครับแอร์ด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เดียวเลยนะครับจะไม่ได้อยู่เพดานนะโฉมแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ แผงท้ายนะครับ สวยมากนะครับริ้วรอยนี่น้อยมาก ดูลักษณะแล้วเป็นคนไม่ได้เอามาขนของอะไรพลุงพลังนะครับ เจ้าของเดิมแถมถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณมากแล้วก็แถมพรม ห้าดี นะครับ พรมเดิมเป็นไงโอ้ยังสวยมากเลยนะครับพรมเดิมนี่ก็ยังเนียนมากนะครับมีช่องเก็บแม่รงแม่แรงอะไรให้เสร็จสรรพนะครับมี power outlet ให้ด้วยตรงนี้นะขอบคุณมากนะครับอ่าด้านหลังแผงท้ายนะครับคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนร่วมรุ่นก็จะรอยกันเยอะแยะก็ไม่แปลกแต่คันนี้ถือว่าใช้ค่อนข้างรักษาด้านหลังมีไฟมาให้อีกหนึ่งดวงนะครับ ตัวเบาะนะครับพับได้นะในกรณีที่นั่งกันไม่เต็มพับแล้วก็แน่นอนฮะตามสไตล์โตโยต้าเขาถนัดการพับแบบ แขวนนะครับแบบนี้ นะเขาถนัดแบบนี้ก็อ่าแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันของ โตโยต้า เขา สะดวกแบบนี้เราก็อ่ายกขึ้นมาให้ดู นะว่าถ้านั่งกันไม่เต็มแล้วพับเบาะขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะอึ๊บอ่ะเอามาขนของได้ เยอะพอสมควรเลย เอานะ แต่ว่าของ โตโยต้า จะเน้นในแนวตั้งนะครับ ถ้าแบรนด์อื่นเขาพับล่างก็จะเน้นแนวขวางนะ อ่ะ ประตูหลังซ้าย เปิดมาแล้วก็ยังสวยดูดีนะครับมือจับลอกๆตามกาลเวลาเดี๋ยวพ่นให้ฟิล์มลามิน่าใช้ได้นะครับตัวเบาะนะครับก็ยังสวยเนื้อเดิมฟอกขึ้นมาก็ยังดูดีมากๆนะฮะแล้วก็พับสองขยักเช่นเดิมนะครับพับยกเองปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะครับประตูหน้าซ้ายนะครับเปิดมาแล้ว ก็ดูดีนะยังสวยยังดูดีนะอันนี้เดี๋ยวพ่นให้ฟิล์มลามิน่ายังสวยเนื้อเบาะก็ยังดูดีนะครับตามกาลเวลานะฮะอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนรถอายุ สี่ห้า ปีเพราะเขาสิบกว่าปีแล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆไปลองขับกันมาลองขับกันเลยนะฮะกับ Fortuner ตัวแรกกุญแจเป็นแบบเสียบมีมือจับช่วยขึ้นลงก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็เบาะยังไม่ใช่ไฟฟ้า <laughs> เป็นเบาะมืออ่ะสตาร์ทขึ้นมาแล้ว ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันโลอันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับเปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอลตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วปรับความแรงได้เจ็ดระดับแอร์ออโต้มีให้นะครับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล มีไล่ฝ้า หน้า หลังมีให้ครบนะฮะ คอนโซลด้านหน้าจะมาด้วยสีครีมเป็นพลาสติกแข็งๆยังสวยมากนะถ้าเทียบกับอายุถือว่ายังสวยมากมีริ้วมีรอยบ้างตามกาลเวลา นิดเดียว ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยมากนะครับ หน้าจอ <laughs> มาแบบคลาสสิก อวทมฮะแอร์วิทยุเทปล้อแม็ก มี ซี ดี ให้ด้วยเล่น เอ็ม พี สาม ได้ยุคนั้นถือว่าว้าวแล้วนะถือว่าล้ำแล้วเล่น เอ็ม พี สาม ได้ อันนี้ขายกันแบบเดิมๆโรงงานนะสไตล์แบบคลาสสิกนะยังเล่นได้ด้วย อ่าโอเคยังใช้ได้นะครับถัดมาด้านล่างนะครับก็จะมี power outlet นะครับสิบสองโวลต์แล้วก็มีตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังนะฮะมีตุ่มตัวแอร์หลังปุ่มเปิดปิดแอร์หลังมาให้นะครับ มีที่จุดบุหรี่มาให้นะอันนี้ถลอกนิดหน่อยก็ขายตามสภาพนะ นะฮะ แสดงว่าเขาก็อาจจะ ถูไปถูมาก็อาจจะมีถลอกนิดหน่อยนะครับตามกาลเวลาอ่ะ ตรงกลางถือว่ายังดูดีนะครับคันเกียร์ทั้งเกียร์โฟร์เกียร์ออโต้ปกตินี่ถือว่ายังสวยมากหัวเกียร์ยังไม่ลอกนะครับ อ่าร่องวางแก้วน้ำนะครับตรงกลางก็ใช้สีครีมก็ยังดูดีเบรกมือแบบ สไตล์รถกระบะออโต้นี่เหมือนวีโก้เลยนะครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเป็นออโต้ดั้งเดิมสี่ speed นะฮะ ข้อดีก็คือทนทานใช้งานง่ายนะครับ พละกำลังเหลือๆเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะฮะเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับด้านในก็โล่งๆไม่มีรูอะไรแล้วนะครับพวงมาลัยนะฮะ ไม่มี Cruise Control นะครับตัวแรกแต่มี Multi Function ให้พอสมควรก็คือเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นิดๆหน่อยๆดูข้อมูลได้โลโก้นี่ยังสวยนะครับยังดูดีไม่เปื่อยไม่ลอกเลยนะแอร์แบ็กรุ่นนี้รู้สึกคู่นะแอร์แบ็กสองใบนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่ยังสวยมาก นี่ของเดิมเลยนะฮะ นะ คันอื่นนี่ลอกกระจุยกันหมดแล้วคันนี้ถือว่ายังเนียบมากนะครับ ปรับทิศทางได้อึ๊บขึ้นกันลงแค่นั้นสองทิศทางนะครับกับยุคแรกของ Fortuner กระจกไฟฟ้าสี่บานครับคนขับได้ออโต้หนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกมีกระจกข้างตัวแรกเนี่ยท็อปแค่ไหนก็ได้แค่ปรับเลนองศานะครับ ยังต้องพับด้วยมือ <laughs> นะครับโฉมแรกนี่ต้องพับด้วยมือนะครับกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกเจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้ามาให้เราแล้วขอบคุณมากไปตามนี้เลยมีช่องเก็บแว่นให้เท่ๆไฟส่องสว่างนะครับเป็นหลอดขาวซะด้วย นะตรงกลางมาอีกหนึ่งด้านหลังอีกหนึ่งเพดานสีครีมขวาไม่มีกระจกซ้ายมีให้น่ารักเชียร์เพดานนะครับ สิบหกปีกว่าแล้วนะมันก็อาจจะมีริ้วมีรอยบ้างแต่โดยรวมถือว่าก็ยังดูดีนะครับตามอายุนะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไป เมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วเข้าโตโยต้ามันไม่ได้บอกทำอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะเก๊ะดีกว่า อ่า ขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสามท่านมากๆนะครับ รถบ้านสามมือนะฮะยังส่งต่อคู่มือมาให้เราทั้งสามท่านเลยขอบคุณมากนะครับ คู่มือโอ้โหการ์ดเกิดอะไรก็มีเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะโอ้โหยังไม่แกะออกจากซองเลยคิดดูนะอือหือ สุดยอดแห่งความคลาสสิกครับพี่น้องนะอ่ะสำเนารถกันหน่อย นะอ่ะเดี๋ยวปิดชื่อเขาก่อน ครับ รถบ้านสามมือนะฮะโมเดลผลิตเนี่ยปีสองพันหกนะครับออกรถมือแรกนี่ก็ออกรถสองพันหกนะมาจดนี่สองพันเจ็ดเมษาเลย นะฮะปัจจุบันเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ นะฮะได้เลขสามหลักด้วยสามสองเก้าสีเทาเดิมๆครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ วาย ลงท้ายด้วยสี่หกเก้าหนึ่งหกเลขเครื่อง หนึ่ง เค ดี เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าสองหก ดีเซลสี่สูบ สามพันซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าครับ ไปลองขับกันเลยฮะไป อ่ะออกตัวไปแล้วโอ้โหถือว่าพุ่งใช้ได้เลยนะฮะแน่นอนเครื่อง สามพัน มันต้องพุ่งแบบนี้แหละนะฮะโอ้เร้าใจจริงๆนะระบบเบรกยังดีเยี่ยมนะครับช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่มนะครับแอร์เย็นสบายนะครับ โฉมแรกกล้องหลังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยว เราติดกล้องถอยหลังแบบ หน้าจอแยกเพิ่มให้ละกันนะแล้วก็กล้องหน้าเขามีอยู่แล้วนะครับ โอเคนะฮะก็พวงมาลัย อาอาจจะไม่ได้ถึงกับเบามาก แต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปนะครับ ก็ตามสไตล์รถใหญ่มันก็ต้องแน่น ๆ กระชับจับแล้ว firm firm มั่นใจแบบนี้หน่อย นะครับ อ่าเดี๋ยววงเลี้ยวน่าจะพอได้นะครับ เดี๋ยวขอ test วงเลี้ยวหน่อยว่ารถใหญ่ ๆ แบบเนี้ย เรื่องความคล่องตัวในการกลับรถนี่จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่ะป๊าป๊าป๊า อ่ะไปแล้วนะฮะ ป๊าป๊าไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะไปแล้วนะฮะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่าเป็นไงพ้นไหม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 พ้นนะครับ ผ่านสบายๆครับทีเดียวโยกกันง่ายๆนะครับอ่าเรื่องความคล่องตัวก็ยังใช้ได้นะครับ ผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้ใครที่งบไม่เยอะเล่นได้นะเพราะว่าราคาลงช้ามากๆ คุ้มค่าน่าใช้จริงๆ เดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันไป อ่าเรียกว่าราคาดีราคาแข็งแล้วไมล์คันนี้ยังน้อยสุดๆเลยนะฮะอายุรถเนี่ยสิบหก ปีกว่าๆแล้วฮะไมล์เพิ่งจะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะโอ้โหสุดยอดนี้ไมล์แท้แน่นอนนะฮะกับคันนี้เลย สองพันหก Toyota Fortuner ฮะโฉมแรกดีเซล สามจุดศูนย์ V Auto โฟร์ wheel drive ใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร โมเดลผลิตปี สองพันหก นะฮะจดทะเบียนปี สองพันเจ็ด เลยด้วย เป็นรถบ้าน สาม มือ ดูแลรถดีทั้ง สาม ท่านเลยนะ ผู้ชายขับหมด ปกติวันนี้นะฮะ Walk in เราขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ยังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม อ่ะ เงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษ ลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห คุ้มค่าน่าใช้นะ ใครงบน้อยๆ อยากได้รถที่ใหญ่คุ้มค่าแล้วเป็นตัวท็อป โฟร์ wheel drive แล้วไมล์น้อยแสนต้นๆนะ จัดได้เลยนะฮะอ่ะแต่อย่างที่เรียนนะฮะอายุรถเขา สิบหก ปีกว่าแล้วนะอายุรถเกิน สิบ ปี เพราะฉะนั้นบริษัทตัวแทน warranty เขาไม่ได้รับแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง สาม ส่วนนะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถฮะ เอารถเข้าศูนย์โตโยต้าให้เหมือนเดิม เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย สวยคุ้มค่านะฮะ ราคาน่ารักน่าลุ้นเลยนะฮะ แล้วก็สภาพโอ้โหยังใสมากๆ ไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองนะฮะ ไม่อยากให้พลาดเลย add ไลน์เลยครับ ด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.